สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงเบญจพรจ่าภา ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ขอนำเสนอด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นตอนในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เราจะรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยคุณครูที่ปรึกษาทำการโฮมรูมในทุกเช้าก่อนเข้าเรียน เพื่อให้แจ้งข้อมูลข่าวสาร และสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนเป็นรายบุคคล พร้อมทั้งอบรมบ่มนิสัยค่ะ เมื่อครูสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนแล้ว จะมีการคัดกรองนักเรียน หากนักเรียนคนใดมีปัญหา คุณครูที่ปรึกษาจะดำเนินการส่งต่อข้อมูลไปยังหัวหน้าระดับชั้น เพื่อสอบถามปัญหาของนักเรียน จากนั้นดำเนินการจัดการส่งเสริมกิจกรรมและพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนตามความชอบและความถนัด เมื่อพบนักเรียนที่มีปัญหาจากการส่งเสริมนักเรียนเป็นรายบุคคลแล้ว จะมีการป้องกันปัญหาและแก้ไขปัญหา มีการประชุมร่วมกันกับครูแนะแนว สหวิชาชีพ หรือนักจิตวิทยา แม้กระทั่งเขตพื้นที่การศึกษาก็เข้ามาร่วมมีบทบาท การส่งต่อข้อมูล เมื่อพบนักเรียนที่มีปัญหาด้านต่างๆ เราจะส่งต่อข้อมูลเพื่อให้การช่วยเหลือ เช่น การให้ทุนการศึกษา การส่งต่อพบนักจิตวิทยาประจำโรงเรียน หรือส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญในลำดับต่อไปค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้เด็กๆมีสุขภาวะที่ดีขึ้น ผู้ปกครองมีส่วนร่วมและพึงพอใจในการบริหารงานของโรงเรียน ชุมชนมีส่วนร่วม ทำให้โรงเรียนเป็นองค์กรที่มีความสุขและเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน ขอบคุณค่ะ